สามวิธีแก้ปัญหา ปลูกบัวแล้วตาย บัวไม่ออกดอก ให้บัวกลับมาออกดอก สวยสะพรั่งเต็มอ่างแบบนี้อีกครั้งค่ะ เห็นไหมคะ อ่างหนึ่งเกือบสิบดอกค่ะ และนี่ค่ะ คือสภาพของบัวก่อนการช่วยเหลือที่กำลังจะตายก็จะประมาณนี้หรือแย่กว่านี้อีกนะคะ ส่วนนี่ คือหลังจากแก้ปัญหาแล้วค่ะ ก็จะได้บัวสวยๆกลับคืนมา จนต้องแยกกอไปปลูกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอก ก้าน ใบ กอ ใหญ่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ดูเลยค่ะ เย้ บัวไม่ตายแล้ว ออกดอกทุกวันเลยค่ะ เต็มอ่างเลย วิธีที่หนึ่งที่เราจะต้องคำนึงนะคะ ก็คือเรื่องการให้ปุ๋ยค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ จะมีปุ๋ยอยู่สามลักษณะดังนี้ค่ะ คือปุ๋ยชนิดที่หนึ่ง ปุ๋ยเม็ดนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นการปลูกบัวแบบเยอะๆ ที่กว้างๆ แบบก่อปูนเป็นอ่างยาวๆนะคะ แล้วก็มีปลูกบัวเยอะๆเป็นแนวยาวนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีหว่านปุ๋ยเอา หรือจะใช้วิธีนำท่อมาตัดหัวตัดท้ายนะคะ แล้วก็ปักลงดินหยอดปุ๋ยก็ได้ค่ะ แต่วิธีนี้ต้องระวังมากๆนะคะ เพราะจะทำให้บัวตายได้ค่ะ ถ้าหากว่าใส่ปุ๋ยในปริมาณที่มากเกินไป ถ้าปลูกในอ่างบัวแบบ sarathai นะคะ ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเลยค่ะ วิธีนี้ วิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองเป็นวิธีที่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า sarathai ชอบที่สุดค่ะ ประสบความสำเร็จที่สุดกับการทดลองปลูกบัวมานะคะ คือทำให้บัวออกดอกดกเต็มอ่างค่ะ ใบงาม กอบัวสมบูรณ์ สวยไม่ตายง่ายๆค่ะ มีแต่จะแตกกอใหม่จนต้องย้ายไปปลูกอ่างอื่นเลยค่ะ คือการใส่ปุ๋ยอัดเม็ดนั่นเองค่ะ ซึ่งปุ๋ยแบบนี้นะคะ sarathai ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆนะคะ เพราะว่าเขาขายดีของเขาอยู่แล้วค่ะ แต่ที่นำมาบอกเพราะว่ามีความประทับใจสุดๆค่ะ บัวที่กำลังจะตายนะคะ ใส่ลงไปประมาณวันหรือสองวันค่ะ ฟื้นมางามมากๆค่ะ หากสนใจ เข้ามาให้การสนับสนุนช่อง sarathai จะดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า sarathai ใช้มานานแล้วค่ะ ชอบมากจริงๆค่ะ ใช้สะดวกด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่เราตัดพลาสติกที่ห่อหุ้มออกนะคะ แล้วก็ดึงปุ๋ยเม็ดออกมาง่ายๆค่ะ แบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีใช้นะคะ ก็ให้นำเม็ดปุ๋ยนะคะ กดลงไปในดินนะคะ ใกล้ๆกอบัวค่ะ กดลงไปอย่าวางไว้บนหน้าดินนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงปลาด้วย เราไม่อยากให้ปลากินนะคะ ต้องการให้เป็นอาหารบัวค่ะ มาดูปุ๋ยชนิดที่สามกันบ้างนะคะ ปุ๋ยบัวชนิดที่สามเราเรียกว่า ปุ๋ยลูกกลอนค่ะ ซึ่งปุ๋ยลูกกลอนเนี่ยนะคะ เขาจะใช้วิธีการนำปุ๋ยไปไว้ตรงกลางของดินเหนียวค่ะ แล้วก็ห่อปั้นเป็นก้อนนะคะ พอปั้นดินเหนียวเป็นก้อน โดยที่มีปุ๋ยอยู่ตรงกลางดินเหนียวนะคะ พอปั้นเป็นก้อนเสร็จก็เอาไปตากแดดค่ะ พอตากแดดแห้งนะคะ ก็เก็บไว้สามารถเอามาใส่ใน อ่างบัวได้เช่นกันนะคะ แบบนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวของ sarathai แล้วนะคะ ปุ๋ยทั้งสามแบบนะคะ sarathai ชอบแบบที่สองก็คือแบบอัดเม็ดมากที่สุดค่ะ เมื่อเราทำวิธีที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ เราก็มาสู่วิธีการที่สองค่ะ ซึ่งวิธีการที่สองนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่จะปลูกบัวให้งามค่ะ เพราะว่าถึงแม้คุณจะใส่ปุ๋ยมากสักแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้ ก็บัวก็ไม่สามารถออกดอกได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของสถานที่ปลูกบัว คือ จะต้องวางอ่างบัวนะคะ ให้โดนแสงแดดทั้งวันค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าบัวเป็นไม้กลางแจ้งนะคะ บัวเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดค่ะ และที่สำคัญคือเขาชอบอากาศที่ปลอดโปร่ง และมีอากาศที่ถ่ายเทได้นะคะ จะออกดอกงามค่ะ ซึ่งมีท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะคะ ถามมาในคลิปบางคลิปว่า ให้ปุ๋ยบัวแล้วมีแต่ใบทำไมบัวไม่ยอมออกดอก อันนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับแสง เอ่อ แสงแดดที่นำอ่างบัวหรือว่ากระถางบัวไปวางนะคะ ตรงนั้นมีแสงแดดหรือเปล่า อากาศถ่ายเทดีหรือเปล่า เป็นที่ปลอดโปร่งหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดเป็นที่อับนะคะ บางทีดอกก็ไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะ หรือว่าไม่โดนแสงแดดนะคะ ก็ไม่ค่อยออกดอกเหมือนกันนะ เพราะว่าอ่างบัวอ่างนี้นะคะ เป็นอ่างบัวที่ sarathai นำมาทดลอง แล้วบัวถึงขั้นจะตายเลยนะคะ สาเหตุที่จะตายก็คือ นำไปวางในที่ที่ ไม่โดนแดดค่ะ แล้วก็นำต้นไม้อื่นๆนะคะ มาวาง แบบบังปิดเขาไว้อะค่ะ จนเหมือนเขาอยู่ในมุมที่อับอะเขาก็จะออกดอกไม่ได้ ทีนี้พอนำมาวางเปลี่ยนที่นะคะ เป็นที่ที่โดนแสงแดดค่ะ แล้วทำการใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ซึ่งที่ตรงนี้จะมีความปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดี เท่านั้นล่ะค่ะ เต็มอ่างแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ พอบำรุงเสร็จได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาทำการเข้าสู่วิธีที่สามกันค่ะ วิธีนี้นะคะจะส่งผลต่อความอุดมสมบูรณ์ของบัวด้วยนะคะ และก็จะส่งผลต่อการออกดอกของบัวเช่นกันค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดอ่างบัวนะคะ คือการกำจัดวัชพืชน้ำอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในอ่างนะคะ อย่างเช่นสาหร่ายเนี่ยค่ะ เพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการออกดอกของบัวนะคะ เวลาดอกบัวเขาจะผุดขึ้นมาใหม่ๆนะคะ สาหร่ายบางครั้งเขาก็จะไปทับไปปิดไปบัง อาจจะทำให้บัวมีปัญหาได้เช่นกันนะคะ รวมถึงการเก็บใบบัวที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ อย่างเช่น ใบบัวที่เหลืองที่เน่า รวมไปถึงดอกบัวที่ผ่านการบานนานแล้วนะคะ ก็จะเน่าเสียรกอ่างนะคะ ยังรวมไปถึงสัตว์น้ำที่ไม่ต้องการอีกด้วยค่ะ เราก็ปลูกบัว ไว้เพื่อความสวยงามใช่ไหมคะ เพื่อความสบายหูสบายตา เราใช้วิธีง่ายๆก็ได้ค่ะ ใช้วิธีตักเอาเนี่ยแหละค่ะ ง่ายดีแล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาวันหยุดก็ได้นะคะ ใครทำงานจันทร์ถึงศุกร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราก็มาทำความสะอาดอ่างบัวนะคะ อาจจะตักสาหร่ายขึ้น อาจจะตักหอยไปทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเพลินดีนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยอยู่กับต้นไม้ เป็นการรีแลกซ์ความเครียดที่เราผ่านการทำงานมา ตั้งห้าวันแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราควรจะคำนึงด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องการเติมน้ำให้บัวนะคะ เราจะต้องเติมน้ำหมั่นเติมน้ำให้กับอ่างบัวเราอยู่บ่อยๆนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งนะคะ เวลาเติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้เต็มอ่างก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เขาให้ดูที่ก้านของใบบัวนะคะ ถ้าก้านของใบบัวเอียง สี่สิบห้า องศาก็เป็นอันว่าใช้ได้ค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือดินค่ะ ถ้ามีอายุนานหลายปีมากๆนะคะ ก็ควรจะเปลี่ยนดินให้เขาบ้างก็ดีค่ะ ก่อนจากกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ